มีอันติ
ส่งเพื่อน
ไม่อยากส่ง โอเค โหโคตรไกลเลยพี่สวย
นี่ไงไกลกว่า DIZROGAMING บริการเติมเกม Kuroko Street Rivals ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไต้หวัน ญี่ปุ่น หรือเกาหลี ก็มีแพ็คให้เลือกมากมาย รวมถึงรับซื้อขาย ID Kuroko Street Rivals อีกด้วย จะเติมเลือก DIZROGAMING อย่าลืมบอกมาจากช่อง So-Saint นะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เรากำลังจะมีการแข่งขัน Kuroko Basketball Street Rivals Tournament by DIZROGAMING นะครับ ก็จะ มีการแข่งขันในวันที่ 6 7 8 นะครับ แล้วก็รับสมัครถึงวันที่ 31 นี้นะครับ ก็จะหมดแล้วอย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับ มีการแข่งขันทั้ง 2 เซิร์ฟนะ ก็รายละเอียดอยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับไปช่อง So-Saint Channel กันเลยนะครับ กับเกม Kuroko Street Rivals นั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะเราจะมา แนะนำเป็น คางามิโซนนะครับ เป็นสาย support นั่นเองครับ สายเล่นเกมรับ rebound ครับ คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คางามิโซนไม่มีใครเอามาทำแต้มแล้วครับ จะเล่นเป็น rebound ล้วนๆนะครับ ก็ ค่า stat เนี่ย rebound มัน 165 เลยนะ ค่า jump 185 นะ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็จะเป็นเสื้อความสัมพันธ์เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เสื้อที่ผมใช้จะเป็นใส่จัมบวก3นะครับ ตัวนี้ปลุก6นะ สำหรับที่ใครจะมาเล่นสาย rebound นะครับ ก็จะมีพรสวรรค์ที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็น ท่าไหนวะ มันอยู่โหมดไหนเนี่ย แป๊บนึงครับ มันจะมีท่า tip in dunk ครับ อาจจะอยู่โหมด ulti หรือเปล่า ท่า tip in dunk เนี่ยได้ใช้ครับ นี่ท่านี้ ulti คือท่านี้ได้ใช้ครับ เข้ามา tip in ป้องในการเปิดโซนนะ เปิดโซนแล้วเข้ามา tip in อันนี้คือได้ใช้ครับ แต่ว่าก่อนที่จะเปิดโซนเนี่ย มันก็จะไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ ก็คือรอ rebound ปกติเล่นเกมรับทั่วไป นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าคางามิยังไงก็ต้อง ulti ตันนะ ไม่งั้น เปิดโซนนานครับกว่าจะเปิด นะ แล้วก็ต้องมีครับ dunk หนึ่ง dunk สองอะไรพวกนี้ dunk ส่งนี่ไม่ต้องมีครับ dunk โดนตบส่งไม่ต้องมี มีแค่ถึงนี่ แค่นี้ก็พอครับ แต่ถามว่ายังมาเอามาทำแต้มพอได้อยู่ไหม มันก็ต้องวัดใจนะครับว่าโดนตบได้ไหม คือถ้าเล่นใน rank ผมเนี่ย มันตบไม่ได้แล้วครับ แล้ว rank เพิ่งรีด้วย เอ้ยไม่ใช่ตบไม่ได้แล้ว มันทำไม่ได้แล้ว มันโดนตบยับหัวโนนะฮะเกมมาดู rune ที่ใช้ครับก็จะเป็น rune นี่ครับ rune rebound นี้ผมจะใช้เป็นชุดกลาง rebound นะครับ เม็ดนี้ชุดกลาง rebound rune เขียวจะใช้เป็น jump rebound rune ฟ้าจะใช้เป็น jump ชุดกลางนะครับ ส่วน rune ใหญ่จะเป็น มูรานะครับ rebound บวก3นะครับ ทุกครั้งที่ rebound ได้จะพลังงานบวก4นะครับ แล้วก็เป็นพลังงานเริ่มต้นนะครับ บวก 25% นะ แล้วก็เป็นพุ่งแย่ง rebound ครับ เวลากดวิ่งแล้ว จะบวกอีก2ครับ ไม่ได้ไม่ผิดอ่ะ หรือกดวิ่งมันบวก5วะ แล้วมันรวมกัน7นะ ประมาณนี้ ผมแปลให้ ติดกับบวก5โอเค ก็คือใส่รูนี้บวก5ครับเอาง่ายคือต้องกดใช้ ถ้าไม่กดใช้มันไม่บวกอยู่แล้วเอาง่ายคือถ้ากดปั๊บมันจะบวก7นะครับ กดปั๊บมันจะ บวก7แต่ว่าถ้าอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรมันบวก5กดวิ่งบวก5แต่ถ้า แบบ dash อะแบบ dash เหมือนริเวอร์ ulti อะแบบมันเขียนว่าพุ่งวิเศษนะประมาณริเวอร์นะน่าจะเราจะบวกอีก2เป็น7น่าจะรวมกัน หรือว่าอาจจะไม่รวมอาจจะแยก ก็คือมันวิ่งไม่ได้แต่ริเวอร์มันรวมได้อาจจะเป็น7นะครับรูก็ประมาณนี้โอเค ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ gameplay ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะมีจัดทัวร์นาเมนต์นะครับก็อย่าลืมไปลงสมัครกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีแล้วครับไปแล้วครับแล้วเจอกัน คางามิมันโดนนะครับเรื่อง rebound คางามิดีกว่าครับแต่ว่า RO มันเก็บบอลได้มันพุ่งไปได้มัน steal ได้ครับแต่ถามว่าคางามิก็ดีไหมก็ดีครับ
ฉันต้องเล่นซีแล้วเนี่ย
มิโดมามิโด
เล่นตัวไหนดี
โด เอาก่อนหยิบก่อนเลยก็ได้นะ เออฮารุระก็ได้
อากูล่าเหรอ
คงรับบอลเท่าไหร่
ไอ้ที่โซนโดนดักยิง3ตลอดเลย
90แล้วนะ
โดนเป็นปกติโอ้ทาโก้เนี่ยโดน2ตัดบอลเนี่ย ไม่โดน2โดนคอม2เนี่ย เราจะโดน2คอมเนี่ยแหละ ช่วย rebound
นี่ไง
เอามาช่วย rebound นี่แหละคือ2ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยไอ RO อะทาคาโอเนี่ยคือตัวแก้มิโด2ปั๊บหยิบปั๊บต้องมีทาคาโอ1ตัวแปลว่าอีกฝ่ายน่าจะแรงประมาณไม่แดงก็โซน
โดน
ม่วงฟ้าไอเชี่ยมึงไม่รู้ไปจากไหนเนี่ย
เฮ้ยม่วงม่วงฟ้า
หรือสรุปเราคิดเยอะไปเขาแค่อ๋อจะเอา combo ส่งไปเฉยครับ
อืม
<laughs> ไม่มีอะไร
อาจจะอย่างนั้น
สรุปไม่มีอะไรก็จะ combo ส่งไปเฉย
แต่คางูระเป็นตัวเดียวที่ผมไม่มั่นใจในการ rebound นะ <chuckles> เล่นโกโบริกับฮายาคาวะยังรู้สึก rebound ได้ง่ายกว่า
ต้องโดดไว ไอ้คามูระต้องโดดไวโดนเล็ก
ไม่พอมันมีจังหวะให้เด้งบอลอย่างเงี้ยผมรู้สึกลังเลว่าจะใช้ rebound หรือว่าจะเด้งบอลดี
อ๋อไม่ต้องคิดเยอะเด้งยังไงก็เด้งเด้งทุกอย่างเด้งหมดเลยมันได้พลังงาน ยังไงก็ต้องเด้ง เด้งไม่ได้พลังงาน
มันเด้งไม่ถึงไงเนี่ย
สวย
เพื่อน โล่งด้วย
เนี่ยเอ้ยตัวนี้เล่นเป็นตัวนี้เล่นเป็นมิโดเล่นเป็นแบบ back step trick นี้เพิ่งสอนเลยเมื่อวานนี่เพิ่งสอนเลยเมื่อวานมันเล่นเป็นมันเล่นเป็น
ใช่เหรอ What
อุ้ย เลงเลยเหรอ
โดน
ไม่ได้มองนะมีมองอาโออยู่
อันนี้คือปุ่มอะไรอะปุ่มเล็กๆของ <chuckles> คางูระเนี่ย
รอพลังงานมั้ง
เอาพุ่งเหรอ
พุ่ง
อุ้ย
งั้นลูกแล้วลิงลงลูกนี้ก็ลงทา
พุ่งตบเหรอ
มันเป็น
โกรบกวนน้อย
Full Energy อ่ะเหมือนน้องชายคิงคองของซากุ ต้องรอให้มันเต็มอ่ะ
เดี๋ยวตบ2ให้แล้วเดี๋ยวบอกเพื่อน
ต้องกดใช้ป่ะหรือมันใช้เอง
มันใช้เอง
โอเคลง
สวยเนี่ยมิโดตัวนี้เล่นเป็นมิโดตัวนี้เล่นเป็นเห็นไหม back step บ่อย ตัวนี้เซียน เอาไง ถ่วง
รออยู่เนี่ย
มันถ่วง โอ้ช่วงไม่ติดเลย
หลอด
สวย
สวย ฮะ
โอ้โหลงแม่น
ลงด้วย <laughs>
โดนตบไปลูกหนึ่งไง
ลงมา
ลงเรียบร้อย
เฮ้ย
ไม่ลง เมื่อกี้นึกว่ามันจะยิงไม่ลงเออเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวกูนึกว่าเป็นมูราโซน <laughs>
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ โอ้
เมื่อกี้นึกว่ามูราโซนเอ้ยไม่ลง
โดน เอามันได้แล้วเนี่ย
อย่า
เดี๋ยวนะต้องแลกว่ะเดี๋ยวล้ม
มันเล่นเป็นมูราโซนเลยที่ผ่าน เฮ้ยนี่ไงแหลกแหลกแหลกคาโคโอะเปิดอันติแล้วแหลก
โอ้ยเกือบ
เออสามเลยนะเพื่อน
ต้องยิง เมื่อกี้มันต้องยิงถ้ามันไม่ยิงมันโดนตัดแน่
ฮะโอเค นี่ไงเก็บบอล เอา
อ้าวส่งผิด โอ้ได้เหมือนกัน
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ไม่ลง
ไม่ลงด้วยมา
ไม่ได้ใส่สวิงแมนอ่ะ
มองไม่เห็นวะไม่ลง
อุ้ยไม่ลง โอ้แสงมันเยอะไปว่ะ
ฟากฟากฟาก
เออมองไม่เห็นอะไรเลยแสงเยอะไปว่ะ
ก็มองไม่เห็นไง <chuckles> โอ้
นั่นตำแหน่งไหนพี่ตบซ้าย
แค่แสงทาคาโอะนี่ก็ออร่าเกินไปแล้วเนี่ย
สวยลงมะ อุ้ยสวยพี่เล่นบอลได้
อุ๊ยสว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 ย
โอ้โหใกล้ขนาดนี้ยังโดนอีก
ป้าเรียบร้อย
แล้วพี่เซนด้วยนะครับผมถ่ายเข้าเกมนี้เลยอ๋อไม่เป็นไรครับเมื่อกี้เห็นแล้วว่ามันหลุดแน่
เออ
เมื่อกี้เห็นในเกมแล้วมันหลุดแน่ เห็นแบบนิ่ง บอทเล่นแทนอะรู้เลย
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเป็นกอริลลา
แทนไม่ได้แรกกับพี่เหรอ
อุตส่าห์ชนล้มบ้าเอ้ย
แทนไม่ได้กับพี่ตอนแรกพี่กดคอไป
บอล มาพุ่งขึ้น
เปลี่ยนให้สวย ผมพูดไปแล้วโดนตบเลยก็ใช้ทริคนั้นแต่โดน
ได้กัน
nerf ไปแล้วโดน nerf ครับมันไม่งั้นมันโกงไป
โอ้แล้วมันหนึ่งจริง
เดี๋ยวที่คนสร้างได้ว่าแซมดังเหรอครับใช่ครับคนสร้างคนเดียวกัน
มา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 
ลงแม่น
เฮ้ย
ยิงลงมีบิดพลิกอยู่ไอ้ยิงลงแล้วมันมีสแต็ก
待ってたんだよ、こう来るの。
โอ้เอาจริงว่ะ
こうなると思ったんだ。
มองแต่ RO แต่ชาเขาแม่งเล่นเอง
เสี่ยงเสี่ยง
สวย
โอเค
ต้องส่งระวังเจอคอมเนี้ยต้องส่งระวัง
เมื่อไหร่จะได้อันตีเนี่ย3หน่วยเนี่ย
โอ้ช่วยไม่ติดอ๋อหนึ่ง
ว่า โอ้ยตบถึงไม่โดนเลย <chuckles> อะไรก็ได้ก็ได้ ปึ๊บเรียบร้อย
โอ้โห
นี่ตบไป
โอ้โหไม่ได้พี่ตบช้าไป
พอตบโดนแม่งส่ง เนียนตีแล้วจ้า
ถอยลงไม่ลง ลงโอ้ลงว่ะลูกนี้แม่นเออแม่งแม่นว่ะ
เฮ้ย
มีโดนตัวนี้แม่งแม่นว่ะ
เกินไป แล้วตาเมื่อกี้แบบนี้
พี่น่าจะไม่ลงนะ
สวย โอ้หลอนแล้วเนี่ย
อุ้ยตบไม่โดน
<chuckles> หลอนแล้วเนี่ยว่ามันจะเข้าอะไรเนี่ย มีอันติ ไม่อยากส่ง
ส่งเพื่อน
โอเค โหโคตรไกลเลยพี่สวย
นี่ไงไกลกว่า
<coughs>
ซ้าย พี่เผื่อโดด
โอ้โหมันหนึ่งจริง
พี่เผื่อโดด
<chuckles> มันหนึ่งแบบไม่พักเลยอะ
เดี๋ยวพี่ตบหนึ่งให้ละ แม่งเอ้ยรีบไปหน่อย
โอเค ไปคู่เลยพี่
เมื่อกี้เห็นเอายังไม่เข้ามามีโอกาสเข้าไทยไหมครับผมว่าไม่มีครับ ขวา
โอเค เดี๋ยว
โอ้เกือบ
ดากูโอ้ยเรียบร้อย
ได้อยู่
ใครกินจะเก็บบอลได้
สวย
โอเครู้เรื่อง โอ้โหโคตรไกลเลยพี่โอ้โห
ไกลกว่าไง <laughs> ดูดบอล ดูดเข้าเลย ดูดเลยอ่ะ
เนียมตีอะพี่
โอ้ยตบช้าไป เห็น ไม่ได้ให้มิโดเล่นเรื่อยๆพี่ก็มีนาลันตีพี่ก็ไม่ได้ใช้
เสี่ยวตัดมัน โอ้ย เก็บไว้พี่เก็บไว้
ให้มิโดเล่นมันเฟี้ยวกว่า โอ้หนึ่งไว
เฮ้ยมันไม่โดนจริง <chuckles>
พี่ก็ตบไม่โดน
อะไรกันได้กระดาษเนี่ยเฮ้ย สมว่า โอ้แล้วมันยิง
ลงแม่นโคตรแม่นเลยพี่โดตัวนี้แม่นมึงแม่นมากอ่ะ
เฮ้ย แล้วส่งจริง <clears throat>
พี่โดตัวนี้มึงแม่นจริง2-1 2-1เลย
สวย ผมตบแล้วเก็บด้วยโอ้ยจ้วง
โอ้โดนคู่เลย
ไปคู่เลยทีนี้ <laughs>
โดนคู่เลย
ยึกเดียวไปเลย
แม่งเลยแบบเตะ
เนียนติ
ไม่ลงความมือ
ฮะโอเค
ตีเนี่ยเอแทนเบียดพี่รีบาว
เมื่อกี้ผมไม่ได้เบียดด้วยมันเบียดผม
นั่นแหละนั่นแหละโดนเบียดผิดปิว โอ้โหกูดูมึงส่งมูลากูมองไม่เห็นดิอ่ะมันดูซ้อนกัน
<laughs>
แล้วแม่งเปิดแสงสนามพี่ยิ่งมองไม่เห็นอีกสนามพี่อ่ะ สวย
โอ้ยสวย
พี่มองไม่เห็นเลยแม่งเปิดโซนแล้วแม่งก็มองไม่เห็นกว่าเดิมอีก
<coughs> ถ้าการลูกนี้ได้พี่การติผมมันติจบเลย สวยสวยใครจ้วงวะเมื่อกี้ <chuckles>
พี่จ้วงเลยแหละ
รอเก็บบอล
ไม่โดน
ใช่ เอาเผื่อไว้ก่อน โอ้ยตาแรกที่ชนะหรือเปล่า
ยัง เวลาเหลือ40 วิ
เออว่ะ โอ้ย
พี่ตบหนึ่งเองพี่ตบหนึ่งเอง
ได้แต่หนึ่ง โอเค
โอ้โดนว่ะ
โอเคเก็บบอ
แต้มนำเลยพี่เลยเล่นข้างในแล้ว
ล โดนเหรอ
แต้มนำเลยพี่เลยเล่นข้างในแล้วมันปลอดภัยกว่าไง
อืม
สองสวย
เอ๊ะเดี๋ยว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 ปุ่มอะไรวะ
โอ้โหโดดสามเลย
เอาสามเลย <chuckles> แต่พี่พงษ์อัพพรมางงๆว่ะจะปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ลง
ลงแม่นอยู่แล้วคางามิอะตัวน่ะยิงแสกยังลงเลย
เย้ตาแรก อันนี้คืออะไรกระโดดเหรอ ไปปั๊บ อ้าว
ท่านี้แม่งตบไวตบช้าวะเมื่อกี้โดดก่อนอะ
ไม่โดน เมื่อกี้ผมก็ตบบอล
ตอนที่มันพุ่งถึงบอลก็โดนเลย
เมื่อกี้พี่โดดเลยแล้วมันขึ้นตบช้าตบไวไป
เฮ้ย
สวย
ทำไมไม่เก็บวะ
อันนี้ตบไวไป
เอื้อสองไม่โดน
คางามิเล่นตัวปล่อยบอลหลักได้ไหมครับ
เอ้ยครับ
หัวโนนะครับได้นะหัวโนนะครับ
จั่ว
คือปล่อยได้ครับปล่อยได้แต่ว่าหัวโนครับผมบอกเลยว่าโนมากครับ
ตัวอะไรอะ
คางามิเขาถามว่าปล่อยบอลได้ไหมปล่อยบอลหลักได้ไหม คือได้ครับแต่ว่า หมวกกันน็อกเลเวล3ก็เอาไว้อยู่ผมบอกเลย